ไม่ใส่ ไม่ลงเนาะ
อืม
เราต้องมีการ ซ่อมก็คือขุดให้มันเท่ากันเนี่ย
อืม
เห็นไหมท่อนพันธุ์มันลอยเนี่ยจะทำให้อัตราการงอกมันไม่ดีนะคะ
อืมอืม
ทีนี้เราต้องมีการ ซ่อมหัวแปลงคือขุด แมนค่ะขุด นะคะ
ขุดให้มันมิด
แมนค่ะแล้วก็ปิด
ขุดให้มันมิด
อืม
นะคะปิดหัวแปลงไว้นะคะ
ครับครับ
เนาะเพราะว่าหางไถเราไม่ถึงแมนบอ
เข้ามาอีก อืม
ครับผม
แมนตอนที่เรายกค่ะเนาะ
อืม
นี่อันนี้คือการ แมน
ขุดสก่อน
อืม
นี่นะคะเลือกการเลือกท่อนพันธุ์นะคะ
เออ
การเลือกท่อนพันธุ์อ้อยจะอยู่ที่ประมาณ8 ถึง 10 เดือนนะคะตานะคะตาที่พร้อมปลูกนะคะ
อืม เออ เออ
แบบนี้ก็คืออัตราการงอกดีนะคะ
อืม
แต่อัตราการงอกไม่ดี
แล้วจะเดินไปไหน
นุกคนเก่ง
มึงคนเก่ง
บ่ได้มักแล้วบ่ยอมนะ
นุคน อียาย
แต่ท่านกับแฟนผมก็บุดีแล้วทีนี้ผมไทยผมจะบายแล้วผมจะเอาโรตารี่ตีถ้ากลางคืน ตีสองผมลุกมาตี พอแล้ว
นี่นะคะในการเลือกพันธุ์อ้อยนะคะ
อืม
อ้อยจะอยู่ที่ประมาณ8 ถึง 10 เดือนนะคะตาที่พร้อมที่จะปลูกนะคะ
อืมอืม อืม
ตาจะเต่งแบบนี้นะคะแต่ตาที่เสียนะคะคือตาที่มันงอกขึ้นมาแล้วนะคะ
อืม
ใส่เทื่อเดียวเลยให้มันพอเลย
ลำนี้จะไม่เหมาะสมนะคะเพราะ
อืม
มันจะไม่งอกนะคะเพราะว่ามันงอกขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็คือเราต้องคัดทิ้งนะคะ
อืม อืม